สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาแล้วค่ะ มื้อนี้ได้พระเอกมานำเนาะค่ะ พากันมาหาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ วันหยุดค่ะ วันหยุดพาพระเอกมาหาเก็บเห็ดนำค่ะบ่ได้เข้าป่าคนเดียวนะจ๊ะเพราะว่ามื้อนี้มันมืดค่ะ มันมืดผู้นำหมอกเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยชวนไอ้ทุมัดมานำค่ะไปค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดนำต่อกับทุมัดค่ะมื้อนี้จ้า ไปค่ะพี่น้องไปป่านำกันค่ะ เพราะว่าต้องได้เห็นเห็ดเนาะค่ะของตาสีเริ่มเดินเข้าป่าเนาะจ้า ไปค่ะลุยกันจ้ามื้อนี้ค่ะ นี่จ้ายกแรกแหกหมานเนาะค่ะ พุ่นจ้าเต็มอยู่ค่ะ น้ำน้ำตัวนี้ต่อสีดึงให้เบิ้งก่อนเนาะจ้า ต่อสีดึงให้เบิ้งก่อน เพราะต่อสิตัดขาไปนำนะจ้า หา หาเป็นน้ำปลาบลูเบอรี่นี่แหละจ้าพี่น้อง เพราะว่า ต่อก็สิรายงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะที่ต่อมาเก็บมื้อนี้ก็คือมื้ออื่นเพิ่นก็สิเลิกซื้อแล้วเนาะค่ะ
Ja, var det trattisar du hittade?
แฮ่ที่รักแฮ่
Ja, jag sa bara trattisar du hittade. Jag tyckte du sa kantarell, ja.
อ๋อ ในไอ้ทัดคันตาแลน
Ja, ja.
อัน นี่ค่ะก็ มื้ออื่นเพิ่นสิเลิกซื้อเนาะค่ะละโรงงานอยู่แถวบ้านต่อเพิ่นสิเลิกซื้อต่อก็เลย พาอ้ายมาเก็บนำมื้อนี้ ให้อ้ายเพิ่นมาเก็บนำเนาะจ้าเพราะว่ามาเป็นหมู่ มามาแล้วมือมือวิเศษมาแล้วค่ะ มือวิเศษมาแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี ฝากสวัสดี เอฟ ซี ดอมเฮนซับผู้ใด
Får helst tillbaka.
อืมฝากสวัสดีติ้นบอกกาพอดาเพิ่นว่า เพิ่นว่าอัน Om jag gör svamp säger F C ska köpa bara din svamp för att du några plocka svamp så <laughs> så เอฟ
Mm.
ซี
Mm.
ค่ะต่อต่อไปฟังว่าค่ะ ถ้าต่อสิขายเห็ดแห้ง เอฟ ซี สิ จองเต้าเห็ดทุมัดค่ะบ่เอาเห็ดต่อ นะคะ เพราะว่าทุมัดปานีต
Min svamp smakar bättre.
เออ
Mm.
เพิ่นว่า เอา เออเพิ่นว่าอัน เห็ดเพิ่นอันแซ่บกอเห็ดต่อพะนะมันบ่แม่นเห็ดเจ้าน่ะอ่า เก็บงามกอ ค่ะ
Och så är jag lite mer professionell än dig, för jag har gjort det i många, många år.
Vad sa du King? เออ เออ
Jag sa jag är så professionell för jag har plockat i många, många år.
โอเค ค่ะพี่น้องพี่เต็มอยู่จ้ะว่าแม่นใบไม้ดิ เห็ดทั้งนั้นแท้ที่รักเดนบตามิเก
Hä?
เดนอุกซุ จะเห็นแล้ว ต่อสิมาทางนี้จ้ะ นี่ทางหลังเพิ่นก็เต็มอยู่จ้ะนี่ ไป เต็มอากลากเฮ้ Jag ska ta den.
มันมืดนะคะต้องต้องเปิดไฟฉายนะจ๊ะพี่น้อง เปิดไฟอาจจะเป็นสีแบบ สีบ่งามนะคะเพิ่นแบบว่าบาง มึงค่ะมันเงะมันเห็ดหลาย เห็ดหลายอยู่เด้อ อุ้ย ไม่ถนัด กระเป๋า
Nej,
วอสเลือกกิน
det är fuktigt.
เออ
Jag tror vi kan bli ganska blöta idag innan vi är färdiga.
Du inte ta handskar eller?
Nej.
Varför?
Det är inte kallt idag. Än.
Ser du? Ser du svamp?
Ja,
โอ้ De kommer det upp här sedan med träd ramlar. โตบอกสามีโตว่าเจ้าเห็นเห็ดบ่สะดอก มันไหลไปน้ำมันต้นไม้ที่ล้มมันสะดอกโตบอกคน อีกมื้อหนึ่งค่ะได้เก็บอีกมื้อหนึ่งอยู่จ้าเห็ดที่สิต้องขายในร้านเนาะจ้า แต่กะ หลังจากนั้นต้อก็สิเก็บตากแห้งเนาะจ้าทุกคน ก็มันคือเก่าในการเก็บเห็ดคือเก่าละจ้าเพราะว่าเก็บได้หลายก็สิเอาไปตากแห้งได้หลายเนาะค่ะ เอฟ ซี ต้อกับท่านได้ฮู้เนาะค่ะว่าต้อสิขายจังได ต้อก็สิขายราคาเดียวกันกับสาวแหล่นะคะเพราะว่า อ่า ต้อก็ บ่สามารถสิขายถูกกว่าได้หรือว่าแพงกว่านะคะทุกคน แต่ในราคาต้อกับว่าท่านได้มั่นใจเนาะค่ะว่าต้อสิเฮ็ดได้เฮ็ดจุดนั้นบ่จุดนั้นเพราะว่าต้อต้องไปลองตากเห็ดก่อนเนาะค่ะ แต่ต้อก็เคยตากประจำอยู่ดอกจ้าว่าตากจังไดแต่ว่ามันสิได้ตากได้น้อยหรือได้หลายนะคะ ต้ออาจสิบ่ได้หลายคือของสาวแหล่ค่ะเพราะว่าต้ออาจสิบ่มีพื้นที่ของคือของเพิ่นขอบคุณสาวแหล่มากๆนะจ้าที่แนะนำต้อเพิ่นก็เข้ามาใน อ่า ไอช่องของต้อแล้วก็คอมเมนต์แล้วบอกต้อดูค่ะว่าเฮ็ดวิธีใดละค่ะเพิ่นบอกต้อคือกัน ขอบคุณมากๆสาวแหล่ค่ะสาวแหล่ ไอ ช่องสาวแหล่นะคะที่เข้ามา ให้ความรู้แนะนำให้ความรู้กับต้อนะจ๊ะ ใกล้หมดหน้าเห็ดแล้ว เอฟ ซี ขา หนาวก็เริ่มมาแล้วค่ะแต่ว่า เวลาต้อเก็บเห็ดนะมันคันมันหนาวต้อก็ต้องรอให้รอให้น้ำแข็งละลายจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะต้อบ่เข้าป่าเช้าเนาะค่ะ ต้อบ่เข้าป่าเช้าต้อสิเข้าป่าสายนะคะ ส่วนส่วนมากอ่ะพูดละ ช่วงนี้ต้อเข้าป่าประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงเช้ารอให้มีแสงก่อนแล้วก็ รอให้มีอากาศร้อนขึ้นจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะต้อจังเข้าต้อบ่เข้าแต่เช้านะคะ ถ้าเข้าแต่เช้ามันหนาวโพดเห็ดมันก็แข็งโตแล้วก็เก็บบ่ได้ดีนะคะ ผู้บ่าวข่อยร้องเพลงเหงาๆอยู่ปุ่น เห็ดหลายอยู่จ้ะนี่ เอฟ ซี ตัวเจอเห็ดหูหนูค่ะ มาเจอก็มาเจอตอนเฒ่าเนาะอู้คันแม่นบ่เจอตอนเฒ่าสิเอาไปกินนะพี่น้อง แบกแบกขอนี่เมียบ้านนำซะเนาะเนาะ มื้อนี้มีคนแบกถุงเห็ดให้จ้ะ มันเก็บได้ก็สิให้เพิ่นแบกมาใส่รถไว้เลยเนาะ พี่น้องเนาะ บ่ต้องแบกเองมื้อบ้านนี่ต้องแบกเองต้องเมีย Vi kollar nära byn först för ska lämna den i bilen. ตัวว่าพากันหาเบิ่งอยู่ใกล้ๆรถก่อนจ้ะ เราสิได้เอาไว้ใส่รถไว้ก่อนจังสิเข้าไปข้างในอีก จังบ่ได้แบกกระตามานุ่งมาเนง อุ้ย บ่สวย ดอกใหญ่ค่ะ
Kanten bort så eller?
ดูคานคนละที่รักคนละสู้ อุ้มบุญ
Ja, jag frågade om vi skulle gå kanten bort så.
โอ้เยอะเยอะแล้วเด็ด เย Som du vill så om fun him och lämna i bilen. เก็บเห็ดถึงเห็ดอัน มันปูนำเนาะจ้า เห็ดมันปูก็หลายอยู่ที่ป่าเนี่ยพี่น้อง เบิ่งจ้าเหลืองอลามเต็มเลย เก็บไปเก็บมาพี่น้อง นำเห็ด นำเห็ดมา นำเห็ดมาเขาไม่ได้ป่าหกจ้อยจ้า ป่าก่อนน้อย วันนี้เลยมาเห็นเห็ดหลายในป่าก่อนน้อยอีกบัดเนี่ย นำเห็ดมาแรกๆบ่อยู่ป่าแก้งโจงแก้งแก้ง เบิ่งค่ะ ตอนแรกอยู่นำป่าแก้งแก้งนี่พี่น้องมานี่ เข้ามา นำเห็ดมาเรื่อยๆได้ไต้ไฟฉาย เข้าในป่าก่อนน้อยแล้วจ้ะ ไต้ไฟฉายด้วย เอฟ ซี ค่ะ โทรศัพท์ตัวบ่คือโทรศัพท์มาดามที่โทรศัพท์มาดามเพิ่น iPhone เนาะจ้ะเพิ่นแบบ เพิ่นบ่ต้องเฮ็ดไฟฉายใส่เนาะค่ะมันสิเพิ่นว่ามันสิปรับอันปรับแสงอัตโนมัติเองพะนะ ส่วนของตัวนี่ Samsung ค่ะ Samsung รุ่นเก่าเลยพี่น้อง ใส่ไปคนจนกว่ามันสิ ใส่บ่ได้พุ่นละเนาะ แต่ว่าก็โอเคอยู่พอได้ทำมาหากินได้อยู่ ใส่ไฟฉายก็แจ้งคือเก่า เพราะว่าอากาศมันมืดค่ะมื้อนี้ สิหมุนป่าเด้อเหมือนเนี่ย หมุนป่า จังซี่แหละนำเห็ดมาค่ะพี่น้องไอ้ แรกๆก็ไปนำกันดีอยู่ดอก ไปไปมา ต่างคนต่างนำเห็ดเนาะค่ะนำเห็ดไผ่นำเห็ดมัน แยกย้ายกันไปเวลาเขาป่าหาเห็ดจ้ะ ว่าอยู่ว่ามากับคนนั้นคนนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้กัน เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ต่อก็สิได้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะจ้า เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนต่อกะนี่เป็นคลิปแรกของป้านี่เนาะค่ะที่ต่อมากับทุมัดเนาะจ้าเก็บไปเก็บมาเก็บเข้ามาในป่าสนน้อยค่ะพี่น้อง คุณค่ะ เก็บไปเก็บมาเข้ามาในป่าสนน้อยป่าหกหกค่ะ โอเคค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต่อกะ อุ้ย เอาเห็ดมาไว้รถก่อนเนาะจ้าพี่น้อง โอเคค่ะมานี่เอารถเอาเห็ดมาไว้รถก่อนแล้วต่อก็สิเข้าป่าอีกเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะ เอาเห็ดมาไว้รถก่อนเนาะจ้ามันเนี่ย เพราะว่าเก็บอยู่ริมถนนใกล้ๆรถต้องบ่จังบ่ได้แบก เห็ดเข้าป่านะจ้าโอเคค่ะ บ๊ายบาย
Måste ha imorgon.